โอ้ปิ้งปลาเนี่ย สบายดียามเช้าๆอันนี้คือบ้านซุมเฮาบ้านหลังใหม่ ตื่นมาแล้วก็สดชื่นนะเมื่อคืนนี้นอนตั้งแต่หัวแรง ฟังเสียงน้ำไหลแล้ว นอนคักขนาด จักหน่อยเฮาสิไปยามองนะ
คือเสียงฝนตกนี่โด
เออ
ผู้เมื่อว่านะ ผู้เมื่อแน่บ่แน่นะ
อืมคือเสียงฝนตกแล้วก้มนอนคักอะไรวะอ่าตัวนี้คือธรรมชาติ เสียงน้ำไหลนี่โอ้ยคักอะไรวะ อันนี้บ่นอนค่อย อันนี้บ่นอนพอโคเพิ่นนี่ นี่ มันสุดคักเลยนะ ค่อยว่าไม่มีคำบรรยายเลย เรื่องความคักนะนี่ ฟังเสียงน้ำไหลอ่า คุณ โอ้น เฮาสิพยายามมองก่อนบัดนี้ เพราะว่าเสื้อมองปลาวัตบ้านนี่ปลาเน่าแล้วไม่ยัก อึ๊บ อ๋อ อืม โอ้ โอ้กี่หินนี่ อึ๊บ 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 โอ้ยบนทันสมองอยู่ เห็นไหม ถือบ่ อึ๊บ
เด้อ
หึ ถือบ่
แค่นี้บ่ถึกเลย
ถือเลยบ่ เออ นี่ นี่ ปลาพวกนี้ ปลาสูดบ่ หืม <laughs> นี่ อืม อืม เย็นเย็น เย็น ประมาณนี้ดอก พอได้กินนะบกกับป่าก้านเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็หาแท่งกันนะเมื่อคืนแท่งแถวนี้แหละ ป่าลายแต่ไม่มีปัญญาเอามัน <laughs> เห็นเขาตัวป่า โอ้จัง
ก็คือก่อน เอออยู่ที่เนาะ
อืม ไปพยายามทางนั้นมาเลย ลึกพี่น้องเอ้ยสมาลึกแท้นอ ลุยน้ำตอนเช้าซ้ำโอ้ย ขนาด อืม อืมอ่า ปล่อยไปเด้ป่าก็ได้ ถือซื้ออยู่ได้ เด้ กูไป <laughs> ไป โอ้โธ่ ได้ปลดอีแล้วเฮา
เปียกนะใครแน่นะ
เออ เตะแล้วก็ไป <laughs> โอ้ได้ปลาดุก นี่ <laughs> โอ้ ปลาดุกกับปลากังเนี่ย ปลาเขากัง อุ๊โอ้ อืม โอ้ นี่ นี่ปลา นี่ เฮาสิไป อันนั้นพูดแล้วบัดนี้ เฮาสิไปทำจุดที่เฮานอน ปุ่นเพิ่นเพิ่นน่ะปักป่าท่าเลย นั่นป่าท่าเลย อึ๊บ อืม
ถึกบ่ถึก
อืม อืม เอาปลาพวกนี้เอาก่อนแล้วจะเอาปลาตัวนั้นออก <laughs> คะแนนมันดึงได้นะตัวนี้เนาะ
ของไม่เดียวนะ
อืม ถือป่ะฮะ
สองโต
แล้วส่งโต
อืม
<laughs> โอ้
บ่มีปลาอยู่นี่
อืม
นะอยากไปแกงน้ำเต่า
เออ
มองใหญ่ลงวางใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ง่ายแล้วบัดนี้อืมบัดนี้ก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวได้บัดนี้แล้วก็
ดองเนาะ
กินข้าวแล้วปุ๊บแล้วก็สิเตรียมย้ายไปวันใหม่เพื่อให้ทุกคนมีอรรถรสในการเบิ่งในการส้มนะ เพื่อเป็นมุมมองไปเลยนะบัดนี้ ก็คิดว่าเฮาสิไปนอนอยู่ถ้ำน้ำลอด โอ้ปิ้งปลาเนี่ย ความสุขของคนเฮามันก็หมดเท่านี้แหละเฮาไปนอนอยู่ ถ้ำ แล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลได้กินปลาที่มาจากธรรมชาติโดยที่เฮาไม่ได้เลี้ยงมันของพวกนี้นี่ถึงว่าเจ้าจะมีเงิน เจ้าก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเจ้าต้องมาสัมผัสเองด้วยตาของเจ้าด้วยมือของเจ้านี่นะ
ให้จุกผักเนาะ
ยันชูคัก โอ้ยเห็นไหมก็ <laughs>
แต่ตับดิบก็ยังมัดตัวเราเมื่อคืน
อืม ป่าเขายังมีอีกบ่ หมดเท่านี้บ่ อ๋อ
มาคอยคือจะ
เอามาทุกคนเดี๋ยวบัดนี้ข้าวเช้าหอบสุดท้ายที่เราจะไป
ไปไปที่
กินข้าวเช้าก่อน นี่ อืมปลาที่มอง อืมนี่ปลานี่ อืม ปลาบบ อืม กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเราก็สิเต็มไปได้บัดนี้เพราะว่า สายแล้วไปมุ่งไหมเพราะว่า อ่าจากบนที่อยู่ไปหามุ่งไหมนี่ประมาณบางสิบกิโลนะแต่ว่าเส้นทางเนี้ย นักเนาะ นักกระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปฮับเอา คือสิไม่ลืมเลยละ <laughs> ไม่ใช่ได้มามานี่ เอ้า ก็เมื่ออยู่แต่ว่ามีความสุขได้ ตอนนี้ตะเวนกำลังสาดแสงลงมาเอาความอุ่นมาสู่กับตัวเฮา พอมื้อคืนนี้หนาวเลยคืนนี้หนาวหน่อยนึง ไหวบ่ นี่คือ การหาปลาเสื้อม่องนอนถ้ำ มันได้อี feel หนึ่งของการนอนการพักผ่อนคลิปนี้ก็ฝากไว้ชำนี้ก่อนวันนี้คลิปต่อไปเดี๋ยวเฮาจะย้ายแล้วเฮาก็สิถ่ายทำให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งกินให้เบิ่ง ไปหาเพื่อแน่เฮ็ดนั่นเลยแน่และก็กิจกรรมเพื่อแน่ติดตามพี่น้องก็ขอบมกขอบใจจังแฮงมื้อนี้ไปก่อน